ใช้พลังมาเยอะแล้วก็เปลี่ยนบ้างครับผม เราทั้งสองคน อิดไปไหน
พี่อิดไปแล้วค่ะพูดรู้เรื่องกันด้วยสองคนนี้ เรื่องมาก
ครับผมเราสองคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนนะที่มาดูวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับผมนะฮะขอบคุณผู้จัดนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีทุกคนนะครับสุดหล่อทุกคนนะฮะถูกใจคนไหนก็
โดยเฉพาะพี่คนนี้แล้วพี่คนนี้ที่มันมากค่ะพี่
บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรครับ พี่หนุ่ม
แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
โอ้รู้ด้วยพี่หนุ่มนะครับ
พี่ต่ายกับพี่หนุ่มสองคนเนี้ยค่ะคือพี่ต่ายเขา
แล้วพี่คนอื่นเขาก็น้อยใจแย่ดิ
ตีมันมากเฮ้ยไม่น้อยพี่คนนี้ก็ EFN แต่พี่คนนี้เขาสอนร้องเพลงหนูด้วยนะพี่ ส่วนพี่คนนี้เขามือเบส
ครับผม
น่ะอะไรนะพี่
เป็นอิสลาม
เฮ้ย ขอบคุณครับ
ครับผมเราสองคนก็ยังยืนยันว่าเรารู้สึกดีทุกครั้งนะครับรู้สึกดีมากๆเลยที่ได้เห็นพวกพี่ๆทุกคนแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้พี่ๆฟังถึงแม้ว่าพี่ๆก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงอยู่นะครับเพราะว่าร้องเพลงแล้วหน้าตาอึมครึมมาก เพลงสนุกนะครับผมทำหน้าตาให้มันมีสีสันหน่อยนะครับ นะฮะให้ความร่วมมือกันนิดนึงนะครับ นะฮะก็หวังว่าคงจะสนุกกันนะแต่ว่าพวกเรายืนยันว่าเราดีใจมากเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเฮ้ยมันสนุกอะพี่คือไม่
โอ้ยเจ็บใจ
ตัวเตี้ย
นะฮะเราดีใจมากที่เรามีเมืองคนมีปีกคอย support เราอยู่นะครับ
ใช่ค่ะก็ว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ยังจะมีพวกคุณอยู่กับนิก หรือว่าไม่ได้เจอกันนานพี่นิกดูเบอร์เบอร์ป่ะ
ลดความอ้วนมากไปหรือเปล่า มันเลยตัดอย่างไปด้วยตัดอะไรไปด้วย
เฮ้ย ไม่รู้แต่คือ ไม่ได้เจอกันนานนานมากพี่รู้สึกว่าช่วงสอบไม่หายไปนานมากวะเออ
เบอร์
งง
ตอนนี้คอนเสิร์ตจบแล้วนะครับแต่ว่านี่เป็นช่วงพูดคุยพี่คงไม่ว่าอะไรนะเพราะเพลงก็เล่นหมดแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็จะไม่โดนตัดเพลงตามที่พิธี
ตอนนี้ไม่ต้องห่วงสา
ห่วงไว้นะคะ
มารถมั่วได้เต็มที่
อ่ะใส่น้ำเข้าไปเยอะๆไม่รู้
กลัวพี่เขาไม่คุ้มกลัวพี่เขาไม่คุ้มพี่บอกจบแล้วเหรอ่
ใส่ด้วย ใช
ไม่เห็นจะได้น้ำได้สาระเลยพี่บอก
พี่บอกงงๆปะ
ครับผมก็เป็นเพลงวันนี้เป็นเพลงที่พวกเราสองคนเลือกมาเองทั้งนั้นเลยแล้วก็
ฮะเพลงอะไรคะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ
ขออีกเพลงหนึ่งด้วย
ถ้าคราวหน้าอยากฟังเพลงอะไรก็ request มาได้นะแหมพูดงี้
ใช่ค่ะ request มาพี่เขาบอกฉัน request มาแกก็ไม่เห็นจะเอามาร้องเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ
พี่ บอกยังกล้ามีคราวหน้าอีกเหรอวะ
เฮ้ย
เราเล่นนะครับก็
ก็ขอเขาไว้ละกันสักท้ายปีอย่างเงี้ย
ฮะเดี๋ยวคราวหน้าเอาเพลงเร็วล้วนเลยแล้วกันจะได้เต้นกันตลอดเลย
ต้อนรับปีใหม่ เฮ้ยตับแตกกันพอดีพี่
ใส่หัวเป็นแถว
เฮ้ยเพลงไวสนุก
ก็เพลงช้าแล้ว ก็นั่งฟังเฉยๆอ่ะมันแบบ ชอบเหรอตกลงชอบใช่ไหมครับที่ผ่านมาเนี่ยครับเห็นนั่งเฉยๆกัน
เฮ้ยพี่แต่หนูอยากร้องสกาเลเก้อะ
อ๋อฮึบฮึบฮึบ
เอ๊ะมันเป็นเพลงอะไร พี่เขาเฮ้ยคือไปอยู่กับพี่ตั๊กกับพี่กิตกับว่านไฉมันไงเมืองจีนอ่ะติดสกาเลเก้ไง
ทำไมไม่ร้องอะไรบอกอยากร้อง มาดูพี่นี่ Music
ดูอยู่ข้างล่าง
หล่อๆอย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดีๆอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเรา สาวใดสบตาต้องกรีดอ่ะ ใครๆก็อยากใกล้ชิดอ่ะนะ แล้วให้ผมทำยังไงเล่า
ขอได้จริงๆ
หล่อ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 อย่างนี้มีสาวทั้งปีไม่กล้า
พอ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 เฮ้ย
แต่ไม่มีเวลาไปสน
เก็บไว้คราวหน้าบ้าง เก็บไว้คราวหน้าบ้าง จะร้องทำไมหมด
กำลังชิลเลยโอเคครับผมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่หนูถามอะไรอย่างดิไอพี่สังเกตมานานแล้วเอาอะไรยัดหูไว้
สุดท้าย ว่า เนี่ยเป็นเทคนิคใหม่ในการร้องเพลงนวัตกรรมใหม่ยุคนี้
ใช้เอียร์ปลั๊กนะคะใช่ไหม
ก็จริงๆมันก็เป็นโฟมนะครับ
เฮ้ย ตกใจนึกว่ายังลบยัดหู
<laughs> จริงๆน้ำในหูพี่ไม่เท่ากันพี่เลยใส่ไว้
เอาเหรอเฮ้ยระวังเป็นลมนะ
ไม่ใช่นะ จะได้ฟังเสียงตัวเองชัด
เฮ้ยพอ
หล่อๆอย่างผมมีสาวทั้งปีอ้าว
หยุด พอ
จะต่อซะหน่อยโอเคครับผมจบได้แล้ว
เฮ้ย
ส่งพี่กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพเร็วอ่ะเชิญ
นะคะก็สำหรับวันฌาปนกิจเฮ้ยรอเลย
ปากอะไรนะเดี๋ยวก็ต่อยแว่นหลุดเลย
อ่ะจบหนูจบไม่ได้เป่ายิงฉุบกัน
น้องทำอะไรได้บ้างน้อง
เป่ายิงฉุบ
แพ้อ่ะ
ชนะเป็นพี่ไง
1 2 3 จบ
จบค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ทุกคนครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ
ขอบคุณค่ะตะกี้พี่ทีทำท่าเหมือนอุรังอุตังที่ซาฟารีเวิลด์เลยพี่ เหมือนเลยพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนแรกเล่น